คำเตือน คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ได้เชิญชวนหรือแนะนำให้เล่นตาม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรตั้งใจเรียนจะดีกว่านะครับ ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีครับ มา นี่กลับมาอยู่ผมเหมือนเดิมนะ วันนี้เราอยู่เกม Mahjong Way 2 ค่าย PGM g e m o l e t นะ ลิงก์ด้านล่างใครสนใจ ก็วันนี้ไม่มีอะไรมาก เป็นคลิปกลับมาไม่ทันนะ ทำงานดึกจัดโห ก็ทุน 1,000 วันนี้คือต้นสายปลายเหตุคือผมมาเล่นโทรศัพท์เนี่ยเลื่อนขึ้นเลื่อนลงอ่ะเจอแต่คนโฆษณาเล่นเกมเนี่ย Mahjong Way 2 ซึ่งผมไม่เคยเล่นด้วย แต่ผมก็เลื่อนผ่านหลายวันแล้ว คือผมไม่ชอบลักษณะเกมมันอ่ะ เลยไม่เคยที่คิดอยากจะเข้ามาลองเล่น แต่เห็นในโฆษณานี่คนแม่งเอาเกมนี้มาโฆษณาแม่งเป็น10คลิปอ่ะ10เว็บอ่ะ10เพจเลยอ่ะ เอาแต่เกมนี้มาเล่นผมก็เลยแบบทำไมวะทำไมมันถึง คนเอาไปเล่นเยอะจังวะ มันแจกดีหรือว่ามันยังไง ก็เลยวันนี้ก็เลยแบบมาหาเหตุผลด้วยตัวเองนะ มาหาผลลัพธ์ด้วยตัวเองก็คือแบบลองเล่นเลยนะกับ Mahjong Way 2 มันอาจจะแบบแจกดีก็ได้นะ แต่คือโดยพื้นฐานระบบเกมผมไม่โคตรไม่ชอบเลย ภาษาจีนผมก็ไม่ชอบแล้ว อย่างหนึ่งเลยนะ แล้วก็เพลงเพิงนู่นนี่นั่นไม่ชอบเลย แล้วดูจากทรงแล้วแจกก็น่าจะเฉยๆนะ ไม่รู้ทำไมคนเล่นกันจังเลย ผมแม่งโคตรไม่ชอบเลยเกมเนี้ย มันจะมี2ภาคใช่ไหม Mahjong Way ปกติไอ้ Mahjong ภาค1กับ Mahjong ภาค2แล้วแม่งเจอทุกวันคนโฆษณาเล่นเกมเนี้ยเจอทุกวัน เจอจนแบบไหนกูขอลองมาเล่นเองหน่อยดิข้องใจว่ะอะไรประมาณเนี้ย ก็เลยวันนี้ก็เลยมาจัดนะ คราวนี้ก็เป็นคลิป ไม่อยากให้เงียบเหงานะจะพยายามพูดเพราะโอ้โหนี่กลับมาไม่ทันเลยทำงานเหนื่อยมากท่านดู จากใจเลยไทยแลนด์ ทำอย่างเดียวไม่รุ่งต้องทำหลายๆอย่าง จะได้มีกินมีใช้นะไม่งั้นลำบากจริง คุณดูเหนื่อยอ่ะไม่งั้นเหนื่อยแน่นอนอ่ะ
3:28.
เฮ้ยมันแจกดีว่ะเฮ้ยมันไหลใหญ่เลยว่ะ ตกใจโอ้โหมาถึงได้รางวัลก้อนโตเมกะเลยแฟนตาซีแต่ละ58แบบ เอาเรื่อง จะไปดิ เอาค้างเฮ้ยไหลง่ายจังอะไหลเก่งจังอะ เอาสองหญิงเกียร์6น้องเม่งเกียร์6อูเบ่งฮงเบ่ง แม่งแค่เสียงภาคแม่งก็ไม่น่าเล่นแล้ว ผมขี้เกียจกดแล้วผมกดรอบ10 บาทนะเรามาดูกันว่า 1,723 บาทกดรอบเดิมพัน10 บาทออโต้30 ครั้ง50 ครั้งเลยแล้วกันดูว่าเราจะได้เท่าไหร่ จัดไป ยาวๆ เกียดกดแล้วนั่งดูอย่างเดียว หมุนฟรีให้กูอีก ผมไม่ค่อย ชอบการหมุนฟรีเท่าไหร่นะ เอาจริง scatter ถ้าเกิดมัน scatter แตกหมุนฟรีก็จริงเราไม่เสียตังค์เดิมพันแต่มันได้ที่แบบได้น้อยอ่ะ ไม่ควรที่จะได้ฟรีเว้ย กดธรรมดาได้ง่ายได้เงินเยอะกว่าเว้ย บางเกมเงี้ยแบบ scatter แม่งแตกมาไม่คุ้มอ่ะ กดธรรมดาคุ้มกว่าอะไรเงี้ย มันมีนะทุกคนมันมีนะไม่ใช่ไม่มี ดูกัน 1,700 เดิมพัน10 บาท 50 ครั้งจะได้เท่าไหร่ ทีนี้ก็ในคลิปนี้กลับมา stream ทันก็ มันจะดูเงาๆนะทุกคนเพราะถ้ามันเป็นคลิปแล้วก็ผมคุยอยู่คนเดียวพูดอยู่คนเดียวด้วยนะทุกคนแล้วก็วันนี้ทำโอมาที่บริษัทโอ้เหนื่อยมากผมก็เลยจะแบบพูดน้อยหน่อยนะทุกคน แต่พยายามทำให้คลิปไม่ก่อยนะทุกคน เห็นใจกันหน่อยนะ PG อ่ะ PG MJ Wallet อ่ะ Mahjong Way 2 เห็นใจกันหน่อยนะ ตามกระแสหน่อยนะทุกคนมาเล่นตามกระแสหน่อย เห็นเล่นกันจังเลยเนี่ยนะให้กู61 บาทนี่นะนี่ที่เล่นกันเยอะๆเนี่ยนะ ผมบอกแล้วสุ่มฟรีนะได้61 บาทอ่ะถ้าอย่างเงี้ยไม่ควรสุ่มไว้ไหนปะเรามาเล่นธรรมดาแตกง่ายกว่า อ้าวให้กูอีกกูสาบอกเมื่อกี้ จบแล้ว ขยันให้กูซะด้วย ไม่ได้อยากได้เลยนะเนี่ยเพื่อน เฮ้ยพอแล้ว มันก็แจกดีเกินไม่เอา หมุนธรรมดา หมุนธรรมดาเอาไหลอ่ะ2 4 6 10เงี้ยดีกว่าทุกคนดีกว่าไปหมุนฟรีเว้ย เดี๋ยวกรอบทองเลี่ยมทองอ่ะดีกว่าจริงๆแล้วอ่ะ เนี่ยได้เยอะกว่า46อ่ะ หรือกะไปเลย732 บาท เห็นปะ700 กว่า สุ่มฟรีไม่ได้หาอะไรหรอกจริงๆแล้วอ่ะ ได้น้อยอ่ะยิ่งเป็นเกมแบบนี้ด้วยอ่ะ นี่อย่างนี้คล่องกว่าอีกเห็นปะ406 บาทเบิ้ลดีกว่าอีก เชื่อผมทุกคน แล้วเกมนี้แม่งก็โหโคตรน่าเบื่อเลยแบบระบบแล้วเล่นยังไงยังไม่เล่นเป็นเลยงงมากเลยรูปแบบมัน ไปดิยาวๆ ทุน 1,000 ป่ะอันนี้ก็ 3,000 แล้วนะกำไร 2,000 กว่าแล้วนะทุกคนเล่นมาแล้วพักหนึ่งเลย ได้อยู่ ผมว่าไม่น่าเกลียดอะเอาจริง
二条，二条，
ไปดิไปดิไปดิ ไปดิ
全中，全中。
โอ้โหรางวัลก้อนโตแตกกระจุยเลย แตกโหดจัดอะ โอ้ยขอแห้งนะทุกคนเดี๋ยวผมขออนุญาตไปกินน้ำจิบน้ำหน่อยนะทุกคนผมหมุนฟรีต่อไป30รอบ
五条，五条，东点一边，
มาแล้วทุกคน วันนี้ก็ออกไปเอาน้ำมา โหหมุนฟรีให้กูอีกแล้วเหรอดูดิ หมุนฟรีเงินรางวัลรวม39 บาทอ่ะมึงจะให้กูใหม่วะเล่นข้างนอกดีกว่าอย่างที่ผมบอกอ่ะจริงๆทุกคน โอ้โห เดี๋ยวจะเชื่อ เกมอะไรแบบเนี้ย Mahjong Way 2 มันผมเห็นได้เหมือนดีเหมือนคนอื่นเลยวะ หมุนรอบละ10 บาทด้วยนะผมเล่นงี้ผมเล่น Phoenix Life Set ดีกว่าจริงเกมโปรดผมอ่ะ ใครที่เล่นเกมนี้บ่อยลองเปิดใจไปเล่นไลฟ์เซตเมซี่ฟีนิกไลฟ์เซตทุกคนคุณจะรู้เลยว่าแบบแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงอะ แล้วยิ่งเป็นค่าย PGM Wallet ด้วยจะบอกว่าโหมีกินมีใช้อะ Mahjong Way 2 เกมอะไรโอ้โหมึงแล้วหมุนฟรีให้กูอีกแล้ว ไม่ได้อยากได้เลยเนี่ยเพื่อนให้ทำไมนักหนาวะ เบื่อแล้วเนี่ย เออ ออกแต่อะไรก็ไม่รู้
五条，五条。
โอ้ย แจกอย่างงี้แจกเลยดีกว่าดูดิ2 4 6 10แม่งค้างอยู่2อ่ะตั้งแต่ตอนแรกอ่ะ <laughs> หมุนฟรี116 บาท อย่าให้กูเลยขอร้องเถอะเอาธรรมดา เกมไหนวะเนี่ยทำไมผมเห็นได้ดีกว่าคนอื่นเขาเลยผมเห็นในโฆษณาเล่นกันโคตรเยอะจับโทรศัพท์เลื่อนทีนะเจอเกมเนี้ยหลักจับโทรศัพท์เลื่อนทีเจอเกมเนี้ยเจอเกมเนี้ยเป็น10โฆษณา มาเล่นเองไม่เห็นจะได้ดีเลย โอ้โหแม่งโดนตุ่นว่ะตุ่นเกมอ่ะคนสร้างเกมนี้แบบอะไรวะเนี่ย เอาอีกแล้ว ไม่เอา เอาวายอย่างเดียววายเลี่ยมทองอย่างเดียว โอ้โหไม่ออกเลยวะ ทุน 1,000 เพิ่งได้เท่าไหร่เนี่ย 2,400 2,300 เอง โอ้โห คล่องว่ะหัวร้อนแล้วเนี่ยเอาจริงๆเลยจากใจเลยเล่นรอบ50 บาทเลยดีกว่ามา ดูดิจะถึงหมื่นไหม อ่ะหมุนเองด้วย
五条，
เนี่ยขอเลี่ยมทองอย่างเงี้ยจบแล้วสวยไหลไปคูณ5ก็แค่นั้นน่ะอ้าว 1,900 เลยเห็นปะ แค่นั้นเองมาแตกตอนหลังมาแตกตอนหัวร้อนโอ้โห มาให้หมุนฟรีหมุนฟรีอยู่นั่นน่ะไม่เอาหมุนฟรีอ่ะเล่นธรรมดา นี่ร้อนแล้วเนี่ยหัวร้อนเลยตอนแรกโหแบบว่าจะไม่พูดแล้ว เกมอะไรก็ไม่รู้โอ้โห เว็บแม่งช่วยจัดๆอ่ะ PG อ่ะของจริงการันตีอ่ะผมเล่นมานี่คือแบบเชื่อมั่นในเว็บมากอ่ะ เกมนี้แม่งคือแบบไม่เชื่อมั่นในเกมแล้วอ่ะเชื่อมั่นในโอ้โหให้ฟรีกูอีกแล้ว อ๋อ เบื่อมึงว่า ครั้งเดียวพอเกมนี้กูไม่เล่นแล้ว มันไม่เห็นจะสนุกตรงไหนเลยวะ คนแม่งชอบเล่นกันจังเลยเห็น มาจองไว้ว่าอะไรก่อนดีกว่าคล่องมากเลย Mahjong Way 2 เนี่ยเส้นทางมาจองมาจองไว้ว่าอะไร ดูดิแตะที20 540โอเคอย่างนี้พอรับได้300โอเค คูณ10มาเนี่ย โอ้โห ไปถึงคูณ10ให้กู2ครั้งเองแล้วกูกดมึงมาตั้งนาน ไม่หัวร้อนก็ไม่แตกให้กูอย่างนี้เหรอ โอ้โห เหลือจะเชื่อ ก็ สายหัวเลยกู สุ่มฟรีได้910อ่ะเมื่อกี้เล่นธรรมดาแล้วต้องแตกเท่าไหร่ทุกคนดูเอาแค่นี้ดีกว่า200ทีนึงดีกว่า อย่าแตกสุ่มฟรีให้กูนะ
东园
สวยไหลไปคูณ5ไหลไปสวยเนี่ยได้เยอะกว่าอีกได้เยอะกว่าแล้วเนี่ย900เนี่ยได้เยอะกว่าสุ่มฟรีแล้วเนี่ยเห็นปะ
条
เนี่ย 4,800 เรียบร้อย 10,000 PG MGM Wallet การันตี Mahjong Way 2 อย่าไปเล่นมันแต่เว็บอะไปเล่นซะ อะไรประมาณนี้ ลิงก์ใต้คลิปเดี๋ยวหาว่าเชิญชวนอีก เนี่ยดูเอาแล้วกันคนดู 7,800 อ่ะเขาแค่นั้นน่ะ ต้องมาให้หัวร้อนก่อนทำไมวะไม่เข้าใจเลยเอาให้สุ่มฟรีสุ่มฟรีให้กูอยู่นั่นน่ะกูไม่ได้อยากได้เลย เนี่ยก็ง่ายๆ กดแล้วก็แตกกดแล้วก็แตกก็ง่ายๆไงเพื่อน มาสุ่มฟรีมาสุ่มฟรีอยู่นั่นน่ะโอ้โห10 ครั้งได้900อย่างเงี้ยสุ่มทำห่าอะไรดูดิ 5,100 อ่ะกด 9,000 เรียบร้อยรู้เรื่อง แตกแล้วครับทุกคนแจ็คพอตแตกไปแล้ว ไม่เอานะไม่เอาสุ่มฟรีนะอย่าล่วงมาให้กูนะ ไหลยาวสวย 18,000 กดธรรมดา พอแล้ววันนี้งบ 1,000 ได้มา 31,000 บาทนะทุกคนก็คลิปนี้มีประมาณนี้14 นาที ไม่ไหวจะเล่นแล้ว Mahjong Way 2 เกมอะไรไม่รู้โคตรไม่สนุกเลยแล้วก็แบบง่วงมากๆดีว่ามันเป็นเว็บของค่าย PGMG Wallet นะมันเลยให้ผมได้กำไรได้มีกินมีใช้ถ้าเป็นค่ายอื่นค่ายโกงนะแล้วมาเล่นเกมน่าเบื่ออย่างนี้นะหัวร้อนตายมีหน้าจอแตกแน่นอน โอ้โหไม่ไหวจริงครับทุกคนใครชอบเล่นก็ตามสบายครับแต่ผมไม่ครับขอผ่านครับผมแล้วก็จะเป็นครั้งเดียวที่จะทำคลิปเกมนี้ stream เกมนี้นะครับทุกคน ก็วันนี้ ทุน 1,000 ได้ 32,000 ครับผม ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ